พอคุณศักดิ์ชัยว่ามาตรงนี้ผมก็อยากจะตอกย้ำให้เห็นถึงเรื่องของ
ครับ
ในส่วนของคณะกรรมการทำงานสองชุดเนี่ยซึ่งมาจากกลไกรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ให้เห็นว่ามันล้มเหลวยังไง นะครับ
อืม
คือเอาอย่างคำสั่งที่แปดก่อนเนี่ยว่าด้วยเรื่องการเรื่องของการนำเข้าแรงงานโดยผิดกฎหมายซึ่งผมบอกว่ามันก็คือการค้ามนุษย์นี่แหละ
อือฮึ ครับ
ประธานก็คืออย่างที่คุณศักดิ์ชัยอธิบายสรรพคุณมาแล้วว่ามีชนักติดหลังมายังไง
อืม
การเนี่ยมันก็มีตัวแทนก็คือผู้อำนวยการสำนักงานปยป
อือฮึ
กับรองปลัดกระทรวงกลาโหมที่ได้รับมอบหมาย รองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่ได้รับมอบหมายผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยที่ได้รับมอบหมาย
อืม
รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐที่ได้รับมอบหมาย
อืม
รองเลขาธิการรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินที่ได้รับมอบหมาย รองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติที่ได้รับมอบหมาย รองเลขาธิการอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรที่ได้รับมอบหมายจเรตำรวจที่ได้รับมอบหมาย
อืม
รองอธิบดีกรมการจัดหางาน รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่ได้รับมอบหมายแล้วก็มีกรรมการเลขานุการนะครับแล้วก็กรรมการและเลขาและผู้ช่วยเลขานุการ และก็เจ้าหน้าที่สำนักงานปยปที่ได้รับมอบหมาย
อืม
ที่ผมนำมาไล่เห็นในตัวแทนของแต่ละหน่วยงานเนี่ย ท่านผู้ชมคุณศักดิ์ชัย พี่ทวีลองหลับตานึกไปสิ ไอ้เรื่องของการนำแรงงานเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายหรือกระบวนการในการที่จะนำแรงงานเข้าเมืองโดยถูกกฎหมายหรือเกี่ยวข้องในการปราบปรามการค้ามนุษย์นะ มันก็คือหน่วยงานพวกนี้ทั้งนั้น
อือฮึ
อืม
ครับ ที่ ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการที่จะต้องดูแล
ที่มีหน้าที่ ก็มันมีทั้งเรื่องสอบสวน
อืม
จับกุมใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ส่งฟ้อง แล้วก็ดูเส้นทางทางการเงินคุณฟอกเงินหรือเปล่ายึดทรัพย์
อืม อืม อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้า งานกันอย่างเต็มกำลังอะ
อืม
ตามบทบาทหน้าที่อะไม่ต้องแข่งขัน ขมีขมันอะไรหรอกผมเชื่อคิดว่าเรื่องของกระบวนการการคน นำแรงงานต่างชาติเข้าเมืองในผิดกฎหมายหรือค้ามนุษย์เนี่ยมันก็คงจะไม่เยอะมากมายขนาดนี้มันคงจะไม่ถึงกับหมดไปหรอก
อือฮึ
แต่มันก็มากกว่านี้อันนี้ชุดเรื่องของ
อืม
การนำคนเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับ
อืม
อันนี้ชุดที่แปด
ครับ
คำสั่งที่แปดทับสองร้อยสี่สิบไปดูคำสั่งที่เก้ามั่ง
อือฮึ
ประธานคุณศักดิ์ชัยก็ขยายความมาแล้วว่ามีชนะอะไรมาบ้าง
อืม อืม
ไปดูกรรมการก็คือเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ
อือฮึ
อ้าว
ครับ
ผู้ตรวจการกระทรวงมหาดไทยที่รับมอบหมาย
ครับ
รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินที่รับมอบหมาย
อืม
จเรตำรวจที่รับมอบหมายรองอธิบดีกรมการปกครองที่รับมอบหมายรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษที่รับมอบหมายรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตในภาครัฐที่รับมอบหมาย
ครับ
เจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐที่รับมอบหมายนี่เป็นกรรมการผู้ช่วยเลขานุการ
อือฮึ
คุณศักดิ์ชัยสังเกตไหมฮะ
ครับ เออ
กรรมการช่วยเลขานุการเนี่ย คือแม่บ้านนะ
ครับ อือฮึ
ในการจัดสำรับให้กับคณะกรรมการ
อืม ครับ
แต่ละชุดไม่ว่าจะไม่ว่าจะกรรมการชุดไหนหรือการตั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
ตัวผู้ช่วยเลขานุการเนี่ยจะเป็นเหมือนกับแม่บ้านหลักในงานบรรจุ
อือฮึ
วาระเข้าสู่ที่ประชุม
อืม
แล้วก็ประสานงานเลขาแค่ดูความเรียบร้อยแล้วก็ส่งเข้าที่ประชุม
อะฮะ
นี่คือการกุมกลไกสำคัญของการทำงานคณะกรรมการในแต่ละชุด
อืม
ดึงอันไหนออกก็ได้จะส่งอันไหนเข้าก็ได้ข้อมูลตัวไหนจะดึงออกดึงเข้าก็ได้
ครับ
สังเกตไหมฮะแล้วมันมาจากเจ้าที่ปราบปรามการป้องกัน
อา
และ ทุจริตในภาครัฐ
อือฮึ
อันนี้ได้นะคำสั่งที่แปดเป็นเป็นของเนี่ยคำสั่งที่แปดเป็นของปยปอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
กุมกลไกหมดเลย
ซึ่ง ครับ
แล้ว
ปุ๊บ
พอตรงเนี้ยที่ผมบอกตอกย้ำความล้มเหลวมันมายังไงที่คุณพวกคุณไม่ทำงานกันอย่างแข็งมาอย่างเต็มกำลังเนี่ย
เออ ครับ อืม
ผมมองดูแล้วมันก็เหมือนกับเหล้าเก่าที่เมาเหมือนเดิมมาแหละ
<chuckles>
ไม่
<laughs>
เอาในขวดใหม่
เข้าใจ
มันเหล้า
คนที่เมาคือชาวบ้านที่เมา
<chuckles>
<chuckles> เพราะว่าชาวบ้านที่เขาโอ้มีคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยนะเราควรจะทำยังไงเอาหูไปนาตาไปไร่เหรอเหนือ
อืม
ไม่
ฟ้ายังมีฟ้าคนบนดินก้มหน้ามองดินกันต่อไป
อืม
นะ
เออเต็มกำลังหรือเปล่าไม่รู้แต่แต่ตุงกระเป๋ามีแน่เออเนี่ยเนี่ยนี่คือทัศนะของของแฟนๆที่ติดตามเราอยู่เออ
ตอนนี้ผมขีดเส้นใต้พักไว้
ครับ
คุณพิทวีและท่านผู้ชม
อ่าฮะ
ไปชัดตามกัน
เออ
ผมบอกแล้วว่าผมเนี่ยเล็งไปที่บทบาทหน้าที่ในการ ทำงานของคณะกรรมการชุดนี้
ครับ
ผมไม่เห็นมีอำนาจในการสั่งการดำเนินการ และ
อืม
ลงโทษเลยมีแต่คำเนี้ย
ครับ
อืม
พี่ทวีบอกมันงานสารบัญนะมันงานธุรการนะ
ครับอืม
แต่สังเกตไหมคุณศักดิ์ชัย
ครับ
พี่ทวีท่านผู้ชม
ครับ
ในคณะกรรมการทั้งสองชุดที่ตั้งขึ้นมาตามคำสั่งที่แปดทับสองร้อยสิบสี่กับเก้า สองพันห้าร้อยสิบสี่มันขาดตัวแทนหน่วยงานไปหน่วยงานหนึ่งแล้วหน่วยงานสำคัญมาก
อืมคือ
แล้วผู้ต้องหามักไปหลุดอยู่ตรงนี้
ครับ
สำนักงานอัยการ
อ๋อ เออ เออ
เราเคยเจอกันใช่ไหม
ครับ
ที่พอสำนวนเนี่ยสอบมาแล้วส่งมาสำนวนบางทีต้องบอกให้ เอาไปให้อัยการสูงสุดดูหน่อยจะฟ้องเขาได้ไหม
เออ เออ เออเออเออทำไมทำไมเขาเขาลืมหรือแกล้งลืมอัยการ ตัวแทนจากสำนักงานอัยการสูงสุด
อ่า
ตำรวจมีทหารมีปกครองมี อ้าวแต่แต่ในแง่ของที่ปรึกษากฎหมายไม่มีเว้ย
คน คน
เออ
อำนาจตามติทั้งสอบทั้งสืบสวนสอบสวนจับกุม และ
เออ
กระบวนการในการตรวจสอบการดำเนินการของเจ้าที่ภายในแต่องค์กรมันไม่ทำงาน
ครับ
มันจะมีการตั้งคณะกรรมการสองชุดนี้ขึ้นมา แต่ลืมหน่วยงานที่มันเป็นหัวใจสำคัญในการดำเนินการทางกฎหมายนั่นก็คือเรื่องของดูสำนวน
อืม ครับ ครับเออ
อาจจะแก้ตัวว่า
ครับ
การสั่งฟ้อง ไม่ใช่หน้าที่ของคณะกรรมการสองชุดนี้
อืม อืม
เป็นหน้าที่ของหน่วยงานหน่วยงานภายใน
ครับ
คุณ
อืม
มันก็ต้องวนกลับไปส่งไปที่เดิม
อืม อ่าฮะ
ก็ คณะกรรมการสองชุดนี้พวกเขาก็ยังเอาหูนาตาไปไล่จนมันบ่อนทั่วบ้านทั่วเมืองการลักลอบนำคนเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเต็มไปหมดแล้วส่งกลับเข้าไปมันก็ส่งเข้าไปสู่ระบบเดิมแล้วจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำแปะอะไรอ่ะ
อ๋ออาจจะเป็นอย่างนี้ได้หรือเปล่าพี่ทวีคุณสุพันธ์ว่า เอ่อการที่ไม่มีตัวแทนของอัยการเนี่ยอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เนี่ยกลไกของของอัยการเนี่ยมันเป็นองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งแล้วภายใต้รัฐธรรมนูญหรือเปล่า เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็เลยไม่อยากไปไปวอแวร์กับตรงนั้น เราก็จะเห็นว่าไม่มีตัวแทนขององค์กรอิสระเข้ามาอยู่ในอยู่ในกลุ่มก้อนนี้นะ
ไม่ ไม่ เลิศอ่ะเอาคนพวกนั้นเขา
ครับ เออ
เพื่อเขาจะดุลกับกลไกอำนาจประจำ
เออ
แล้วมันสำคัญคุณศักดิ์ชัยล่าสุดเนี่ยอะไรอ่ะที่เราเคยวิเคราะห์กันทีนึงอ่ะ
อ่า ครับ
ที่บอกว่าให้อัยการสูงสุดมาดูก่อนว่าว่าจะฟ้องได้ไหมว่ายังมีอัน
อืม ครับ
สำนวนปปชนี่แหละ ผมจะ
เออ เออฮะ
ที่บอกว่าเอ๊ะมันมาดูให้รัดกุมว่าจะฟ้องได้หรือเปล่า
อืมอืม
จำได้ไหมฮะที่มีตัวแทนจากการสูงสุดผมจำได้แล้ว
ครับ เออ
แหม อันนี้ข้อมูลผมเป็นคนกำมาด้วย
ครับ
อันนี้ กำขึ้นรถไฟมาจากโคราชเลยอ่ะ ตอนนี้ทุจริตฟุตซ้อน
<laughs> อ๋อ
เหตุการศึกษาสองโคราชและภาคอีสานบอกว่าตอนนี้ปปชบอกตรวจสอบแล้วสั่งฟ้องเขตสอง
ครับ อืม อืม
แต่ยังอยู่อีกหกสำนวน
ครับ
กำลังการสูงสุด
อื
ตรวจสอบสำนวนว่ารัดกุมพอหรือไม่
ม ครับอ๋อ อ่าฮะ
มันทำให้ขาด แล้วมันยังมีลึกไปกว่านั้นมันยังขาดอีกหน่วยงานอีกคุณศักดิ์ชัย
ครับ อ่าฮะ
ที่ทวีแล้วนะ
เออ
คือนี่คือการตรวจสอบการทำงานของกลไกรัฐใช่ไหมซึ่งเป็นข้าราชการใช่ไหม
ครับ อืม
ถ้าคุณต้องการแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทำไมไม่มีตัวแทนจากกพ
อือฮึอืม
ในการเอาผิดทางวินัย
ครับ อือฮึ อืม
เขาจะได้มาช่วยเลยแบบนี้มันต้องไปอย่างนี้อย่างนี้นะจะเอาผิดทางวินัยได้คือต้องเอาผิดวินัยและทางอาญาไง
ครับ อ่า อ่า ครับก็คือจะได้จัดสำรับชงให้นายกในทางลับและเช็คบิลเลยนายกมีหน้าที่ฟันธงอย่างเดียวเปี้ยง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 ตามตามข้อเสนอของของคณะกรรมการชุดนี้
อ่าอันนี้
เออ
ไอ้ไอ้คนตัว
ครับ
อาญานะ
เออ
ไอ้นี่ไป
อ่าฮะ
ด้วยเอาอันนี้ทั้งอาญาและทั้งวินัยเอาแพ่งด้วยไม่ยึดทรัพย์เพราะ
ครับ ครับ
งานตรวจสอบเรื่องการเงินอะไรมีมาครบแล้วนี่
อืม อ่าฮะครับ
ผมเนี่ย ผมดูไม่มีอัยการ ไม่
อืม
พอพอ
ครับ อะฮะ เออ
แต่ว่าต้องไปสู่ในระบบของหน่วยงานประจำใช่ไหม
อะฮะ
การส่งเข้าไปหน่วยงานประจำเนี่ยมันก็มีทั้งทั้งพูดง่ายมันไม่มีผลดีหรอก
อืม
มันมีแต่ผลเสียนะครับ
อืม
แต่ถ้ามองไปวัตถุประสงค์ที่นายกตั้งเอาคนข้างในออกมาทำงานข้างนอกเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย
ครับ อะฮะ
คือรู้ตื้นลึกหนาบางหมดข้อคือข้อมูลมันก็จะรั่ว
อืม อืม
เอาบางทีมาให้ข้อมูลไปเอาสืบสืบไปไอ้ไอ้ไอ้นี่นายเก่ากูนี่หว่าเป็นคนเซ็นให้กูขึ้นหัวหน้ากองเฮ้ยไอ้นี่น้องกูนี่หว่า
อืม อืม อะฮะ อืม
ไอ้ไอ้นี่มันก็เจอหน้ากูก็มีสัมมาคารวะเข้าลิฟต์มันก็ยกมือไหว้ทักทายพี่อย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม
ปีใหม่ก็ไปเช่าพระเครื่อง
อือฮึ
สมเด็จเอามาให้อย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ เออ
มันจะ มันจะทำร้ายกันยังไงอ่ะ
อืม ครับ
นี่นี่กระบวนการบอกว่ามันล้มเหลวทั้งระบบแล้วมันก็คือถ้าส่งกลับไปที่ผมขีดเส้นใต้ไว้
อืม อืม
ได้ได้ข้อมูลหรือไปไหนเสนอนายกนายกได้แล้วไปไหนนายกฟ้องเองไม่ได้นะ
ครับ ครับ
นายกจะสั่ง
อะฮะ
สุดไปฟ้อง
อืม
เราก็อยากดูเหมือนกัน
ครับ อืม
ใช่ไหม
ใช่
ผมจึงมาต่อว่ามันมันขาดตัวหลักที่มันพร้อมสับอยู่ในตัวตัวของมันในการทำงานก็คืออัยการกับกพ
อะฮะ
เนี่ยนะฮะ
เออ ครับ
อย่างที่แล้วแล้วจะยังไงมันก็กลายเป็นว่ามันก็กลายเป็นปัญหาเดิมๆ
อืม
มันจะเพิ่มเติมก็คือสิ้นเปลืองงบประมาณน่ะ